สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่อน้อย Channel คือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่เฮือนเท่าดุยเท่าจอยเนาะพี่น้องเนาะ อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็ มีเวียกในบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่าเวียกร่วมเฮ็ดกันเบิดบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นสิเฮ็ดทางเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดทางเส้นหนึ่งแยกออกมาอีกเพราะว่าทางนี้มันผ่าบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็ไว้ปกติแหละพี่น้องเพราะว่าสิเฮ็ดอีกทางหนึ่งมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะมาจากหลักสามแล้วก็ทะลุออกหลังเฮือนบ้านบ่น้อยเนาะก็สิ เฮ็ดมาแต่พุ่นพี่น้องถนนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเวียกรวมพี่น้องต้องไปกันเบิดบ้านอย่างขี้ไล่เฮือนละหนึ่งคนเนาะพี่น้องเนาะไปเฮ็ดเวียกรวมกันเนาะพี่น้องเนาะประเพณีอยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งเนาะเวียกรวม ซอยกันพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะอะไรพี่น้องอีกอันหนึ่งมีปัจจัยเนาะพี่น้องเนาะพอฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ออกเครื่องดื่มเนาะได้มอบเครื่องดื่มให้พวกเฮ็ดทางเนาะบ้านของมาหน่อยเนาะได้มอบเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อย เป๊ปซี่เนาะก็ เพื่อเฮ็ดเมื่อยเนาะพี่น้องก็พอได้กินเนาะก็ขอบคุณพอหลายๆเด้อที่มอบเครื่อง ดื่มเนาะให้ บ้านของมาหน่อยแล้วก็ให้พวกเฮ็ดทางเนาะอะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังไดพี่น้องการเฮ็ดทางของฝั่งลาวเนาะก็ร่วมกันเฮ็ดเบิดในบ้านเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังไดไปกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศที่ว่าสิเฮ็ดทางตัดขึ้นไปพี่น้องพี่น้องเนาะ เฮ็ดมาจากสายทางมาจากนี่บ่ออกจากนี่บ่โอ้พี่น้องนี่จากอันนี้ออกมาจากนี่ โอ้มันสิตัดมานี่เลยพี่น้องนี่ออกไปนี่เลยนี่อันนี้ก็เป็นทางดำเนาะ พี่น้องคนก็สิเบิดบ้านแล้วพี่น้องเฮือนละคนแหละพี่น้องต้องมาเบิดเนาะ นี่ โอ้พี่น้องมีเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะทางไปอีกพวก ไม่เวท เอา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  ก่อต้องเอาก่อนี่ออกเนาะ
ผมห่วงสองสามครกแล้วนะ แม่นว่าได้หมอค่ำมันก็ยับของหมอค่ำท่านยับมันเฮ็ดทนออกมาเอาเขาชี้ยับแล้ว
เอาออกแล้วบอกกอไผ่นี่ อ๋อออกหมดเลยพี่น้องกอไผ่นี่
ของหมอค่ำมันก็ต้องยับเขา เออมันมันแม่นเขาเขามามันบ่แม่น
เรียกรวมพี่น้องต้องมาเบิดบ้าน ไปไหมอาจารย์บุญนี่โอ้ยมายืนหาถือผ้าที่ยังไว้ไป
อ๋อเจ้าภาพเบาเจ้าภาพ
โอ้เจ้าภาพ ออกเบิดเลยเด้อกอไผ่เนาะพอดี กอไผ่นี่ อืม มาเบิ่งอีกพี่น้องทั้งเทิงอีก มันมีหลายกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องยาวขึ้นตัดออกหมดเลยเนาะบนทางเสียดตัดออกทางหลังบ้านหรือว่าหลังเฮือนมาหน่อยเลยพอดี โอ้กอไผ่นี่ก็สิออกอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสี่ อันนี้ เอากอไผ่บ้านนี่ออกอีก ก็จะตัดยังตัดกอไผ่บ่ พี่ยาวกันมาหมดพี่เลยเนาะพี่น้องทางเนาะ โอ้งามเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ออกเบิดบ่งาม อ่าเป็นกอไม้กอไม้โพบ้านเนาะ เป็นกอไม้โพบ้านนี่ ยาวก็นอนพี่น้องโห ไม้นี่ก็สิได้ออกเบิดเนาะพี่น้องเนาะไม้พวกนี้เนาะ ไปล่างแล้วหรอวะเออเดี๋ยวไป นี่ก็มาเตรียมเครื่องนี่แหละเนาะเพราะว่าคนหลายละ สี่ถุงใส่ก่อนถุงเท่าไหร่นะ แจ๊ใส่เลย พี่น้อง นี่ เอาวางไว้นั่นก่อนสินับธงใส่ เออ จากสิบธงนี่ได้ปะ สิบธง เอ็มร้อยจากสามแพ็ค อืม เออ แปดพอละมั้งเอาว่ามันหลายละเออพอละแปดพอละ แล้วก็เอ็มร้อย แกโรเวตเอ็มร้อยแล้วก็น้ำส้มเนาะน้ำส้มเป็นกวนเด้อมีบ่เป็นแพ็คคือกัน แกโรดแกโรด น้ำส้มได้มีบ่ ใส่มีแบบได้น้ำน้ำส้มเบิ่งเด้อ
ใหญ่บ่ สมนี่บ่
น้ำส้มแบบแซ่ได้ไหม
เอาแท็กซี่นั่นบ่
เออ
คนกัน
นี่พี่น้องเป๊ปซี่น้ำเนาะ คนไปลายเต็มหมดแล้ว ใช่ เอาพี่น้อง เอาของมาแจกก็เพียงเนาะ แจกคนงานเนาะ
ให้มีสุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้มีเงินไหลนองทองไหลนำคำไหลมาเด้อเออให้การกุ้งมุงเรื่องขึ้นไปเมื่อนานแหละทั้งเอฟที่เอา อาให้อยู่ดีแม่ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ
อ่า อ่าแจกกันแจกกันมาเนี่ย แจกเลยมาเนี่ย มาเว้นมาถ่ายดูสิแจกให้เนี่ย
เออเอาไปถ่ายเลย
เออ จับไปที่ละ
เรียบร้อย ว้าว
ไปเจ้าเอ็มร้อยเอายังมา
ยายก็เด้อนกอันหน้ามันเด้อใช้จอกกูมีบ่น้อย
จอกก็ได้จอกนะยินโลดจอกนี่เลยมีอยู่
ครบหนึ่งบ่ จอกครับปันกันเด้อพี่น้อง เด้อมาเด้อพี่น้องกินได้เด้อ เด้อเด้อเด้อเพิ่นสิทายเอาล่ะเอาไป
แจกของพี่น้อง
หาก็ซื้อมาเดี๋ยวนี้ จักหาก็ซื้อมาเดี๋ยวนี้ เบิดเลยบ่ คำน้ำตู้เด้อ
ใช้เอ็มร้อยนั่น
ไปบูเฮากิน แรงล่างจักเด้อแรงเด้อ เด้น้ำก็เอาโลดได้เด้
ครบบ่
เย็นหินฟันกัน
เอาเป็นไทยด้วยไทย
เก็บไปแล้วแก้วเอ็มร้อยเด้อกินลงไปหน้าเพิ่นได้
โต๊ะคนละ
โอ้คนร้ายเนาะมันนี้เนาะ นี่ บรรยากาศพี่น้องต้องเอากอไผ่นี้ลงก่อนเนี่ยก็คือแจกของแล้วนะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องดื่มเอ็มร้อยเป๊ปซี่นะพี่น้องเนาะ จากพ่อพังไทยเนาะ เพื่อนละคนพี่น้องเบิ้ลหมู่บ้าน อันนั้นก็ที่ทางของเราเพียงเนาะเพราะว่าน่ะเฮ็ดทางตันมันน่ะเลยแล้วครับ ต้องเอากอไผ่ลงก่อนพี่น้องกอไผ่นี่สองกอนะเฮ็ดทางไหนแล้วก็ โอ้ลงบริษัทเพื่อนลังเลยตอนนี้เนาะ เทิงบ่วะ ห้องน้ำพอดีเลยเนาะ ต้องใส่จักสติงตันเนาะแบบเนาะ มันจังสิไวนะ จักสติงสองอันพี่น้อง แล้วก็ขุดอันนั้นขึ้นพี่น้องขุดยังขุด หัวเนาะขุดเสาปูนขึ้น เพราะว่าเสียทางตันนะพอดี โอ้นี่ก็ได้ไม่หัวเลยเนาะ เฮ็ดในเฮือนบ่ไอ้นางนี่เอาไปเฮ็ดในเฮือนน่ะบ่นี่ โอ้ เอ้ยทั่วตากมันเนาะโอ้ แม่นอะไรทั่วตากมันในเรื่องอยู่ โอ้เหลือหลายอยู่เด้มีแต่ลำงามๆทั้งเทิงบ่ โอ้ แม่นแหละพี่น้องเอาไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดหัวตากมันเนาะพี่น้องเนาะ กอไผ่สองกอนี่ครึ่งวันพอดีเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องตัดออกเลยเพอต้องกลางกอไม้ไผ่ผู้เลยตัดออกวันพี่น้องโอ้ โอ้ลงแล้วลงแล้วอู้ อู้ ขามหวานพี่น้องเอ้ย ลงพี่น้องหวานปะ เออมันโมเหิมได้นี่ฮะ ยังบ่สุก ยังบ่สุกเลยพี่น้องเนี่ย ก็มันสุกคักเลยเนาะหวานเลยมะขามนี่ เราได้ขายทุกปีว่ะสุกแล้วบ่ ไม่หัวหน้าก็ได้กินหมากสุกว่ะโอ้ มากินดูหมากสุกนะ หมากนึง โอ้สุกก็มีนะพี่น้องเรากำลังเหิมก็มี พากันเก็บมะขามสุกบาด <laughs> มะขามหวาน โอ้ยญาติกันแล้วตั้งไหนกัน <laughs> มะขามมันสุกเลยพี่น้องเฮิมก็มีเนาะมันเป็นมะขามหวานตอนนี้
หน้าแบอะไรไม่ทำแล้วหน้าเราประคามแล้ว
<laughs> ลากมาแล้วตั้งนั้นโอ้ตั้งนานลากมาแล้ววัน แต่ละปีเราได้ขายวะนะไม่หรออืม เย็นต้องหน่อยแล้วมาหลักของเราเลย <laughs> มาหลักปีนต้นของเราตลอด <laughs> แต่ไม่เจ็ดแปดปีเนาะหลักปีนต้นของเรา บสุกก็กินได้แล้ว
พูดแบบกินได้พูดอ่ะ
แต่
กินได้ด้วยนะ
อืมกินได้วะ เลยกิน แซ่บบ่ น้ำเลยพี่น้องมะขามสุกในมันเขาก็จะเอาไปนี่พี่น้อง ในมันก็จะเอาไปมกเนาะพี่น้อง
จะทำโค้แหละ
มันก็ช่างนะกะ น่าก็ตัดก้อนน้ำไม้เนี่ย
จากของมัน เขาเอาอะไรไปตอกกัน นี่ดอก
ต้นเปื่อย สีดุดตัวนี้ออกมาเนาะเพียงเนาะสองกอนี่ดุดดุดออกมาไว้ข้างหลังนี่ดุดออกมาแล้วก็มันตายแล้วก็เผาเนาะบัดนี้ เอาหาวิธีมาเนี่ย เออดุดปลายมันออกมาก่อนเนี่ย มันแห้งไปได้เลยนะเราจะเอาไปข้างในบ่ รุดแห้งเขาทางในได้ป่ะเนี่ย <laughs> เออ โซ่ดึงออกมาเลยนะ โอ้พี่น้องเพื่อสิได้ทางเนาะเป็นทาง โอ้ทางนั้นไปเกพื้นลงเตาด้วยนะเนาะเอาไปเอาลงเตาได้ทางนั้น <laughs> ดันอย่างเดียวด้วยนะเนี่ย โอ้ กอในแห้งไงเนาะ ลักไพ่ได้น่ะ ลักไพ่ได้ป่ะเนี่ย ในแกพื้นลงเต่าด้วยเนี่ย
ไปไว้โลกระวังมันจะมันเสียทาง
ขึ้นล้าเลยนี่ไปแล้ว
ว่ามัน